คันนี้เป็น 1.8 EL ปี 2017 เครื่อง 1,800 เจ้าของเก่าเขานะครับ มีการแต่งมาให้เพิ่มสไตล์การแต่งที่ดูดุดันเหมือนตัว RS เลขไมล์แค่ 100,000 กิโลนั่นเองนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้ตลอดนะครับ สภาพดีมากแทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ หายากในตลาดนะครับ ผมว่ามีไม่กี่คัน ซึ่งคันนี้ชุดแต่งมาให้ครบแล้วนะครับ FC ราคา Vios ตัวท็อปนะครับ 729,000 บาทนะครับ มี warranty ให้นะครับ 2 ปีนะครับ 10,000 กิโลขับไปแล้วพังใครจะดูแลนะครับ เรามี warranty ให้ดูแลได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องกลัว สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Honda Civic FC นะครับ ใครๆหลายคนที่ตามหา FC อยู่ คันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ ความพิเศษของรถคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า คันนี้เป็น 1.8 EL ปี 2017 นะครับ แต่ถ้าใครดูรถเป็นเนี่ยจะมองว่า เอ้ย ตัวนี้มันเหมือนตัว FK หรือเปล่านะครับ หรือตัว RS Turbo หรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าเขานะครับ มีการแต่งมาให้เพิ่มนะครับ อย่างเช่นตัวไฟหน้านะครับ นี่ไฟหน้าเป็น LED เต็มระบบแล้วเห็นไหมครับแล้วก็กระจังหน้านะครับกันชนหน้านะครับ อันนี้เปลี่ยนมาหมดเห็นไหมตัวกระจังหน้านะครับ เป็นตัวสีดำ high gloss แล้วนะครับ แล้วก็ตัวกันชนหน้าก็มีเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสไตล์นี้นะครับ ก็คือนี่ล้อแม็กจะได้เป็นตัว two-tone นะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขอบ 17 ของตัว RS นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับยางโยโกปี 2020 ก็สำหรับสัญลักษณ์ของตัว EL อีกตัวส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของตัวมือเปิดนะครับ มือเปิดนี่จะได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบ Smart Entry นะครับ สามารถที่จะกดเปิดปิดล็อกรถนะครับ อย่างล็อกกดปุ่มนะครับ ถ้าจะเปิดแค่เอามือสอดนะครับ รถเปิดเรียบร้อย กระจกมองข้างนะครับ พร้อมแบบไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้เครื่อง 1,800 นะครับ ไม่อยากได้เครื่อง 1,500 เทอร์โบนะครับแต่อยากได้สไตล์การแต่งที่ดูดุดันเหมือนตัว RS เนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก่อนไปดูดีไซน์ด้านหลังดูด้านข้างก่อนครับ ตัวนี้ พอแต่งมาด้วยล้อของตัว RS เนี่ยต้องบอกว่ารถเนี่ยลงตัวมากเลยนะครับ เขามีแต่งท่อปลายที่เป็นโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ ก็ดูสปอร์ตดูเท่ดีนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหลังนะครับ ก็ Honda ลักษณะของตัวไฟท้ายเขานะครับเป็น LED ตัว shape ตัว C แบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของตัว FC อยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้เจ้าของติดตัวโลโก้ Honda แดงมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้ว ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 2 จุด แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็มีตัวกันชนเนี่ยมีแต่งลักษณะคล้ายๆกับ diffuser มาให้เล็กๆนะครับ ก็ดูเท่ดูสปอร์ตดีนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ ไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ก็ห้องเก็บสัมภาระของตัว FC เนี่ยก็ถือว่ากว้างใช้ได้ทีเดียวนะครับ อันนี้เจ้าของรักเห็นไหมครับ เวลาเจ้าของรักผมจะ present นิดนึงนะครับ นี่เขา มีแผ่นรองมาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวพวกพรมพวกนี้สภาพจะค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนไม่ได้อยู่ใช้งานนะครับ อันนี้พวกอุปกรณ์ครบนะครับ ตัวแม่แรงนะครับยางอะไหล่ครบนี่พื้นท้ายเดิมๆแห้งๆเลยไหมครับ สีเดิมๆโรงงานต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ ในส่วนของภายในนะครับตัว 1.8 EL เนี่ยก็จะได้มาเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีลายตัด Kevlar ลักษณะ trim เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูสปอร์ตดีนะครับ ตัวที่ผมนั่งเนี่ยจะเป็นตัวที่ปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทางให้นะครับพวงมาลัยที่ให้มาเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ เป็นตัว EL เนี่ยจะมี Cruise Control ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมด้วยปุ่มด้านข้างที่เป็นคุมระบบ Infotainment แล้วก็ตัวโทรศัพท์นะครับ นี่ตัวนี้ให้มาเป็นโลโก้ Honda แดงแล้วนะครับ ใครที่ชอบสไตล์ซิ่งนะครับ ก็คันนี้ดูสปอร์ตดีนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็ตัว EL เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวปรับไฟหน้าที่เป็นตัวออโต้ให้นะครับ เปิดไฟหน้าแบบ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เวลามันมืดมันก็จะเปิดให้เองนะครับ อันนี้มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะแล้วนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของตัว EL ก็คือในส่วนของมาตรวัดนะครับ มาตรวัดจะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ รถอายุประมาณ 5 ปีนะครับ ปี 2017 นะครับ เลขไมล์แค่ 100,000 กิโลนั่นเองนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้ตลอดนะครับ และคันนี้รับรองว่ารถสภาพดีนะครับ ก็ไมล์ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ตกเฉลี่ยปีละแค่ประมาณ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ รถไมล์น้อย สภาพดีนะครับ ภายในเนี่ยถ้าใครได้มาดูของจริงก็ต้องบอกว่าสภาพดีมาก แทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ เขามาพร้อมกับหน้าจอนะครับ หน้าจอนี่เป็นขนาด 7 นิ้วแบบทัชสกรีนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้รับรองรองรับนะครับ ไม่รับรองในส่วนของตัว Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงพวก Bluetooth ที่สามารถจะส่งจากโทรศัพท์เราต่อบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงใช้ JOOX ใช้ Spotify ได้นะครับ แอร์ให้มาเป็นดิจิตอลนะครับแบบ One Zone นะครับ นี่เราปรับแรงลมได้แบบทัชสกรีนเลยนะครับ หน้าจอต้องบอกว่า responsive ดีมากๆนะครับ ผมกดเห็นไหม ไม่มี delay เลยนะครับนี่ AC off on แล้วก็หน้าจอนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ นี่เวลาถอยปุ๊บก็เห็นหน้าจอด้านหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับ ดูได้ว่าเราอยากได้มุมไหนของการถอยนะครับ ก็ปกติก็ใช้มุมนี้นะครับหน้าจอตรงนี้ก็ถือว่าโดยรวมภาพก็ชัดในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ากล้องใช้งานได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีกล้องมันจะถอยค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วตรงคอนโซลกลางนะครับ ให้ 1 จุดนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เด็กเขายกมาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้มีเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โหมดขับขี่แบบ Econ Mode นะครับ ขับประหยัดน้ำมันนะครับ รวมถึงฟังก์ชันเบรกโฮนี่ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของคอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านข้างตรงประตูก็วางได้ด้วยนะครับ นี่วางให้ 2 ตำแหน่ง รวมถึง เวลาที่เราพักแขนนะครับตำแหน่งของเขาเนี่ย เลื่อนตรงนี้เข้ามาได้นะครับนี่เราสามารถจะพักแขนในลักษณะแบบนี้ได้เปิดออกมาตรงกลางก็มีช่องเก็บให้อีกนิดหน่อยแล้วก็มี USB ให้ 1 ช่องตรงบริเวณนี้ด้านหน้าเนี่ยยังมี USB ให้อีก 1 ช่องนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีสายช่อง HDMI นะครับที่เราสามารถที่จะต่อภาพวิดีโอขึ้นตรงบนนี้ได้ด้วยรวมถึงช่อง Power Outlet นะครับมีให้อีก 1 จุด ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังก็นั่งค่อนข้างสบายนะครับดูผมนั่งนะครับก็ตัวเบาะนะครับต้องถือว่าค่อนข้างกว้างตัวฐานเบาะดีมากนะครับร่องขาไม่เหลือเลยนะครับตำแหน่งการนั่ง position ดีมากนะครับรวมถึงมีที่รองหมอนรองหัวตรงนี้นะครับก็นั่งแล้วถือว่านั่งสบายนะครับนั่งไกลๆนี่ถือว่านั่งได้นะครับต้องชมตัวเบาะแล้วก็เบาะไม่นุ่มนะครับก็ออกแนวแข็งนิดนึงแต่ว่านั่งโดยรวมก็ถือว่ากระชับดีนะครับในส่วนของเบาะหลังแล้วก็เขามีในส่วนของตัวนี่ที่พักแขนให้นะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำให้2ตำแหน่งด้วยนะครับสำหรับใครนั่งด้านหลังผมว่านั่ง4คนเนี่ยสบายๆนั่ง5คนก็ถือว่านั่งได้นะครับด้านหลังเป็นเบาะหนังแท้เช่นเดียวกันนะครับสภาพก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยได้นั่งนะครับดูจากลักษณะการใช้งานแล้วน่าจะขับคนเดียวมากกว่านะครับด้านนี้ไม่ได้จะเบาะด้านนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับด้านหลังก็สมบูรณ์จริงๆนะครับไม่ได้ใช้เลยแล้วก็ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวไฟหลังเก๋งให้นะครับรุ่นนี้แอร์หลังยังไม่มีให้นะครับแล้วก็มีที่เก็บของสัมภาระด้านหลังเบาะเนี่ยให้1ตำแหน่งนะครับสำหรับด้านหลัง สำหรับเครื่องยนต์นะครับ Honda Civic EL เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,800 ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 141 แรงม้านะครับแล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 174 นิวตันเมตรนะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็เป็นหนึ่งในรถ C segment คันที่ขับสนุกนะครับช่วงล่างจะกระด้างนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ขับ Civic แต่ว่าอัตราการเร่งเนี่ยถือว่าดี handling ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวรุ่นนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับก็ขับเคลื่อนถือว่า smooth เลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้สามารถเติมตัว E85 ได้ด้วยนะครับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรก็เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ได้ขับเองก็สนุกนะครับอย่างที่บอก Honda นี่เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่วัยรุ่นชอบกันมากเลยนะครับมาดูสภาพเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่ารถเดิมๆดีนะครับดูสภาพเครื่องยนต์แห้งมากๆเลยนะไม่มีรอยเยิ้มต่างๆนะครับ mark โรงงานยังอยู่ครบถ้วนนะครับสีเขียวสีชมพูจุดๆเนี่ยเห็นไหมครับ mark ตามท่อทุกอย่างนี่คือเดิมหมดแล้วครับและเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มเลยนะครับราคาตลาดเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณช่วง 600,000 กลางๆไปจนถึงประมาณ 700,000 กลางๆนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยถ้าใครดูเนี่ยจะได้ความพิเศษใครที่อยากได้ตัว 1.8 EL ที่แต่งเป็นสไตล์ RS เรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหายากในตลาดนะครับผมว่ามีไม่กี่คันซึ่งคันนี้ชุดแต่งมาให้ครบแล้วนะครับดูแล้วรถมันจะดูหล่อกว่าตัว 1.8 มากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มองหารุ่นนี้ต้องไม่พลาดนะครับตัวนี้ราคาขายนะครับอยู่ที่ 729,000 บาทนะครับ 729,000 บาทนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับออกห้างตัวนี้อยู่ประมาณ 960,000 ไม่รวมของแต่งนะครับ ก็ประหยัดไปเกือบๆ 300,000 ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น FC ราคา Vios ตัวท็อปนะครับ มาดูคันนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็รุ่น FC เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่โฉมดีไซน์เนี่ยสวยมากๆ คนส่วนใหญ่ก็ยังตามหารุ่นนี้และชอบมากกว่าสำหรับใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ รุ่นนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000นะครับ รายได้ตกอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ ก็สามารถซื้อรุ่นนี้ได้แล้ว แต่ถ้าใครรายได้ไม่ถึงนะครับ อาจจะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆสามารถหาคนกู้ร่วมได้นะครับ เราพร้อมจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทาง รวมถึงบริการส่งรถทั่วประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางซื้อกับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ รวมถึงการรับประกันนะครับเรามี warranty ให้นะครับ 2 ปีนะครับ 10,000 กิโลสำหรับคันนี้นะครับ 2 ปี 10,000 กิโลเพราะฉะนั้นใช้ยาวๆสภาพเดิมๆนะครับ เช่นเคยที่เรานะครับรถหากพบชนภายหลังว่ามีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100%นะครับ สบายใจได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับ รถคุณภาพดีสภาพดีตัวแต่งพิเศษแบบนี้นะครับ รวมถึงการรับประกัน warranty ที่เรามีให้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องขับไปแล้วพังใครจะดูแลนะครับ เรามี warranty ให้ดูแลได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ขอฝากด้วยนะครับ ใครที่มีรถ Honda Civic FC สวยๆนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ ส่งมาหาเรานะครับ รับรองว่าเราให้ราคาดีแน่นอนนะครับ รับซื้อถึงหน้าบ้านเพื่อนๆเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ผมเจมส์ออโต้ขอลาไปก่อนฝาก FC สวยคันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ